戦するチームを選ぼう。
สวัสดีครับมาอยู่กับไอ้บ๊อบไอ้กายบาร์บี้ปะ
<laughs> อยู่ไกลพี่อยู่เล่นกับเพื่อน
กายบาร์บี้
episode 2 เอ้ย
กายบาร์บี้
episode 3เล่นกับเพื่อน episode 3 แล้วเนาะ
オリジナルチームを選択すれば
เกมนี้ครับพี่
部室で育てたチームが使えるぞ。
มาพี่จะเอาทีมไหนครับพี่ไก่
ไม่รู้
นัดที่แล้วพี่โดนผม9-2ไม่เหรอ
ไม่รู้ดิ
ใช่ป่าวะจำไม่ได้นะครับ
ลืมแล้ว
ユニフォームの
แล้วพี่จะเอาทีมไหนครับพี่ไก่
ホームアウェイも決められるぞ。
จุยเฮ้ย
ที่จะไม่บอกทีม
ของตกไอ้สัส เอาไก่เลิกเลย
รูปแบบผมจะไม่บอกว่าทีมไหน
โอ้ยดีกดตรงไหนวะเฮ้ยวิดีโอป่าวะ กูเอาสานะดีกว่าเฮ้ยทีมนี้ไม่เคยเล่นเลยวะ พวกทีมเทพใช่ไหม งั้นกูเอา อัลฟาเอ้ยมันโกงไปเนี่ยวะ เอาทีมไหนให้มึงเลือกก่อนเลยอะ ถ้ากูเลือกก่อนเดี๋ยวมึงสู้กูไม่ได้ กูจะเอาทีมแบบ ดาวเดียวดาวเดียวอะมึงเอา5 ดาวเลยเชื่อกูกูเอาดาวเดียว เอาทีม5 ดาวเลยกูจะเอาดาวเดียวเองกูเลือกเลยอะกูเอาทีมนี้อะ
โอ้
เฮ้ยกดผิด ไง
โหเหี้ย
กูเอาดาวเดียวจัดไปเอาให้5 ดาวเลยมึงเอาทีมเดียวกันกับกูอีกแล้วนะฮะ
อืม
มึงจะเอาทีมเดียวกันกับกูอะ
อืมอืม
กดโอดิสีแดงอะ เอามา
試合の設定をしよう。
เอาที่เอาดาวไหนลอง
สุ่มไปเลย
พี่บ๊อบ เอ้ยพี่บ๊อบเลยพี่กายครับพี่กาย
ดัน
พี่เอาด่านไหนด่านนี้เนาะ
ดันสลิมไม่ค่อยท่าใดเลย
ใช่นะ
เล่นไม่ค่อยเป็น
เล่นไม่ค่อยเป็น ก็เมื่อกี้ก็ยิงผมได้นะ2-1ที่ซ้อมเล่นเมื่อกี้พามันซ้อมเล่น มันไม่ได้เล่นนานไง ชิบหายแล้วโกสมกะสมกะนี่กูหูเลยสมกะโกเอนจิเป็นกูหูกันนะ นี่กูก็มีสมกะสมกะมึงกูก็มี ล็อก1-2เฮ้ย แม็ก เอาลำหน้ากูสมกะกับสมกะ เฮ้ยเล่นแบบนี้สนุกเหมือนกันเนาะเพื่อนเนาะ ดูดิเสียบกูอีกแล้วไหน สุดจริงๆแม็กกับแม็กปะทะกัน แม็กกับแม็กปะทะกันดูดิเอา แม็กกับแม็กปะทะกันนะ มา เฮ้ยตัวนี้มัน เข้ามาดินี่มึงก็กดแย่งได้นะ ท่านี้เท่เด้ไซโค โกจิเต็มพอดีครับจังหวะนี้ อยู่หรือไม่อยู่มา ท่าสองเพราะเพื่อนมันมีแค่ท่าสองเอง ตอนนี้ ตบ ใช้ท่าไหน
อ่ะบวกเดียวไปเลยสาม
ท่าสามไปเลย หัดอะไรเนี่ยหัดมาสเกฟ้า ใช่ปะ อยู่ไหมยังอยู่ว่ะ
ดูว่า
ถ้ากูจะยิงมึงเข้าอ่ะกูต้องใช้ท่าประสานอย่างเดียวเลยเดี๋ยวเจอมังกรสลาตันเนาะ กดเปลี่ยนเอ้ยเล่นในแป้นพิมพ์นั้นเล่นโคตรยากเลยวะ
ว่า
คีย์บอร์ดเดี๋ยวเล่นในคีย์บอร์ดเล่นโคตรยากเลย เฮ้ยเฮ้ยไอ้อ้วนโอ้โห ท่าไฟสารเลยว่ะ ท่าอะไรวะเนี่ย อัศนีฟาดพิภพ นี่ อัศนีฟาดพิภพ มึงก็ซ้ำได้นะ โอ้ยเบาอยู่เบาอยู่กูใช้แต่กูต้องกันไว้เอนโดมันกากไง เอนโดร่างนี้มันกากกูต้องกันท่าสามไว้ ถ้าเข้านี่จบเลยเนี่ยกว่าจะยิงเข้ากว่าจะยิงไอ้นี่ เพื่อไอ้กองหน้ามันยิงแม่นี่ไง <laughs> โควิดป่ะเนี่ย
เออ
ไม่ใช่ไหม เดี๋ยวเจอกูบ้างนี่ประสานกับประสานเจอกู เหมือนกัน <laughs> อัศนี
ถ้าสามก็คือใช้จับจู
เหมือนกันเลยเนี่ยท่าที่มึงยิงเมื่อกี้เลย
จับจูลีดีดอง
<laughs> ท่าที่มึงยิงกูเมื่อกี้
ลีดีดอง
สามกันนะ แต่กูยิงไกลกับมึงนะกูยิงไกลกับมึงเมื่อกี้มึงยิงไกลมาก มีสิทธิ์เข้านะเนี่ยกูมีสิทธิ์เข้านะเนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
อ๋อ
อันนี้เข้าไหม <laughs> 1-0 1-0แต่ถ้ากูยิงมึงแม่ยังไม่ถึง10-0ว่ะ เซโมกะกับเซโมกะว่ะ โอเคอันนี้เล่นจะไม่เปิดโหมดโหดนะ โกนจิอีกแล้วว่ะโกจิ เสียบ เสียบนี่เคยเจอมาท่าประสานป่ะที่จัดท่าประสานให้ดูเพื่อน เอาเวลาท่าประสานอ่ะกดผิดอีก <laughs> กดสีเขียวไหมแล้วกดสีแดง เอ้ย เจอกูหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ลูกเตะควงสว่านนี่ว่ะเฮ้ย ปล่อยเลยปล่อยให้ยิงเลยอะเฮ้ยท่าเดียวเอง ลูกเตะควงสว่าน ตมเท่ไหมท่านี้ โอ้ยมึงซ้ำอีกเหรอโอ้โหงี้ต้องใช้ ท่าสามแล้วไม่ได้แล้ว
ซ้ำกูกดอันนี้ซ้ำเนาะ
กูต้องใช้ท่าสามละ ไม่ได้ละถ้าเข้านี่ก็
อยู่ไม่ไกลกันดี
ไม่รู้ว่ะ ไม่แน่ใจไม่มั่นใจเหมือนกัน
สองคนเลยนะไม่ใช่คนเดียวด้วยสองคนยิงต่อกัน
เฮ้ยได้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 มันเจอลูกเบาๆ
ได้ ได้
เนี่ยมึงคิดแผนยังว่าจะยิงตีเสมอกูยังไง เจอกางเขนมายาหน่อย ไอ้กูยิงแบบกลางสนามไปเลยเนี่ย นี่แม็กกับแม็ก กางเขน มายา อันนี้พูดมัวนะ การได้อะเอ้ยกูถ้ากูซ้ำก็อาจจะเบาเอ้ยอาจจะแรงขึ้นแต่กูไม่ได้ซ้ำ อูขั้นสามแล้วเหรอ กูยิงมึงเอ้ยกูยิงมึงขั้นเดียวเองขั้นแรกเอง ตูมไม่เข้า เฮ้ยเหมือนจะกินกันยากว่ะเหมือนไอ้ที่เราเล่นอะไรวะ ผู้หญิงเล่นทีมผู้หญิงปะทะทีมผู้หญิงอะจำได้ปะ
เออ
เออน่าจะแบบนั้นเลยแหละ เจอมังกรสลาตันหน่อยดิดีเสียบกูอีก เคยเจอผีไหมเราอะ ไอ้ว่าจะใช้ผีสมัยแยงได้เฉยเลย ติดอีกแล้วอะ ติดกูอีกแล้ว มาอุ้ย จะกำลังจะปล่อยเลย เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนกดผิดเพื่อน เฮ้ย โอ้โหเอนโดพุ่งมา ได้เปล่า เฮ้ยเอาปะ ชิบหายแล้วกู เฮ้ยมีไอ้มีถึงท่าสองยังเหรอ กูหาตัวกูไม่เจอไอ้เหี้ยเปลี่ยนไม่ทัน ลูกนี้เข้าไหม ฮะ มึงไม่พูดไอ้เหี้ย
เข้าเข้า
เออให้กูพูดคนเดียวอย่างเหมือนคนบ้า
เข้าเข้าเจ็ด
ใช้ท่าสองป่ะ ไม่เข้าหรอก เข้าเฉยเลย กูใช้ไอ้เหี้ยมึงยิงมึงยิงท่าสองนะอุ้ย เมื่อกี้กูกดท่าสามท่าสองว่ะกูกดลดหรือเปล่า
ก็ท่าสามเลย
มึงต้องเจอ มังกรสลาตัน มาเอาจริงอะมังกรสลาตันล็อกหลบอ้าว สเมลกะไอ้เหี้ยมังกรสลาตัน นี่เจอ พญาไก่เล่นลม ชื่ออะไรวะเออระบำเพลิงพญาไก่เล่นลม สามมันก็อะไรแล้วอะ หัดมันสยบฟ้า อันนี้ไม่มีคูณสองเนี่ยเฉยๆเลยหัดมันสยบฟ้าเฉยๆเลยเฮ้ย รับได้ไงวะ
โอ้ย77ใช่ไหม
เฮ้ยเปลี่ยนแปดดิ โอ้กางเขนมายาไหมก็กูหาตัวกูไม่เจอว่ะ ยิงมา ยิงมาเดี๋ยวกูดักเองแม็กกับแม็กอะเดี๋ยวกูดักเองมา ดักได้ไหมดักได้ไหมดัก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 โอ้โหตะเลิด ท่าหนึ่งพ่อหัดเทวะพ่อ ชิวไงหัดเทวะ
เหรอ
หัดเทวะในตำนาน
มากลางสนามเลยนะเว้ย
เออรับได้อยู่แล้วแหละดูดิ มือนี้ก็ใช้แบบมือเปล่ารับเลย เออ
เฮ้ย 76เลย
เดี๋ยว กูเล่นสเมลกะก่อนกูจะใช้มังกรสลาตันเสียบกูอีกแล้วเหรอ
เออ
เสียบคืนเสียบไม่เคยโดนมึงเลยปะ เอ้ยไอผี เฮ้ยกินกันไม่ลงจริงวะ1-1ไป1-1อยู่ไอ้เหี้ย1-1เดียว <laughs> เล่นทีมเดียวกันนี่โคตรไอเนี่ยมันมีใครเอาเปรียบ ล็อกลบโอ้โหหมดเวลาครึ่งแรก
อืมไป
<laughs> มึงพูดอะไรของมึงมึงเมาเนี่ย
กูได้ไปกูได้ไปครับผม
มึงตื่นยัง โอ้ยอย่าลืมไปกดติดตามช่องกายบาร์บี้ด้วยนะ ยังไม่มีคลิปลงแต่กดติดตามไว้ก่อน กายบาร์บี้ช่องมึง
แกบอบบี้
เออ เอามึงได้เคลียร์ก่อนนะ เออได้เคลียร์ก่อนมาครึ่งหลังฮะมา มึง ได้เปล่าโอ้โหมาเลยชาร์จเลยพวกสอง มึงไม่กดปล่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูหาตัวกูไม่เจอ เห็นปะ อุ้ยเอนโดจุกเอนโดจุก เอ้ย เล่นระวังระวังไม่ได้อันนี้ก็จะยิงเข้าอยู่ เฮ้ยสเมลกะ สเมลกะกูอยู่ไหนวะ มามังกรสลาตัน มังกรสลาตันกูไม่ได้ใช้สักทีวะบ๊อบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กด กูหาตัวกูไม่เจอเป็นพิมพ์ในคีย์บอร์ดเล่นยากมากเลย
<laughs>
เฮ้ย
เอ้ย
โอ้ยิงเอ้ย
โชว์ใจ
ถ้าไอตัวเมื่อกี้ มีสามารถยิงได้เมื่อกี้โหอาจจะเข้านะ ชิบหายละ
เราไม่เข้าเลยนะ
กูหาตัวกูไม่เจอกูเปลี่ยนตัวไม่ได้
เรียบร้อยจ้า
โหมาอีกแล้วอ่ะ
ดีจ้า
กดก่อน ไม่ใช่กู กันโอ้ยไม่ได้ อ่ะค่าสองป่ะ หันมาสีฟ้า มึงยิงท่าหนึ่งใช่ไหม ลูกเตะโค้งสว่าง
ค่าสองแต่
เฮ้ย
ค่าสองแต่
เอาใช่เหรอยิงท่าสองอ่ะ
เออ
ไม
ค่าสองแต่
่ โอ้โห
เราค่าสองแต่เรา
ใช่เหรอกดดิ
สองแต่
มันมีท่าสองอะไรเมื่อกี้ ไม่ได้ละมังกรสลาตันกูยังใช้ยังไม่ได้เลย
ใช่ เออ
ประมาทมึงเป็นประมาทมึงกันไปวะ จ้า เฮ้ยโกนจิอยู่ไหน มามังกรสลาตันได้ใช้สักที มา มังกร สลาตัน
ไม่เข้าเชื่อกู
เข้าเลยประสานเลย เมื่อกี้กูไม่ได้ใช้สองเลยถ้าสองเลย โดนนำเฉยเลย
เหรอ
เออ เอาเข้าเปล่าเข้าไม่เข้าอ่ะ
ถ้าอยู่ก็คือถ้าอยู่
เนี่ยทำลายหัดมารจบฟ้า
ก็คือเจ๋งอ่ะไอ้เหี้ย
มาดีมาดี ตีเสมอกินกันไม่ลงเหรอ เมื่อกี้กูนำมึงมึงก็ตามตีเสมออันนี้มึงนำกูมึงก็ตามตีเสมอกูก็ตามตีเสมอได้ เอาใช้ได้ครับสูสีอะสูสีมา สูสีจ้า กาเกมา เคยเจออัคนีบาตฟาดพิภพอีกเปล่า มา โกนจิ พร้อม โลกที่สามแสงไปสามอ้าว นี่มึงไปเสียบโอจิล้มบ๊อบเอ้ยกูยิงไม่ได้เลย นี่โดนแย่งอีกเลย มึงกดทดด้วยโดนแย่งเลยกูจะยิงตั้งหน่อยยิงไม่ได้ กำลังจะปล่อยเลยปุ๊บมึงแย่งกูเลยเมื่อกี้ เอาคาเกยามาคาเกยามาคาเกยามา กำแพงมหาการตรงกลางสนามเลยแหละ กำแพง แบบโคตรใหญ่ กูก็ไม่มีอะไรยิงแล้วเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวบอกว่ากินแบบกินกันไม่ลงแบบสุดเสมอกัน2-2เนี่ย หรืออาจจะมีลูกต่ออะ เกมนี้มึงยังไม่เคยชนะกูเลยใช่ไหมเสมอยังไม่เคยใช่ป่ะ ได้อะ มาเกมมา เฮ้ยกดผิด นี่หลุดเดียวบ๊อบอ๋อ เฮ้ยสมกะ มา ไอ้มันมีท่าประสาน <laughs> โอ้ยบ๊อบ ลำบากกู นี่มึงเจอนี่กูอ่ะ ยิงจังหวะนี้ ไม่ได้ด้วย ถ้าไม่ตายอันนี้สอนเทวะใช่ไหม เข้าเปล่า มึงดิเฮ้ยมึงอ่ะบ๊อบมึงใช้เวลหนึ่งอ่ะ
โอ้กูกดกูผิดเหรอเฮ้ยโอ้
<laughs> ไม่ใช่เบอร์หนึ่งเหรอเอา โอ้ย3-2ว่ะกูยิงกลางสนามนะเนี่ย สอนเทวะนะเนี่ย เฮ้ยมึงจะแพ้กูแล้วเหรอนะเพื่อน
เดี๋ยว
จะแพ้กูแล้วเหรอ
เออ
กูจะไม่ประมาทแล้วทีนี้กูใช้ได้ขั้น3อย่างเดียวเลย กูหาปุ่มกดไม่เจอไว้เปลี่ยนตัวเนี่ย โกนจิก็เหรอ โกนจิ อยากเจอ มาทำลายหัดมารสยบฟ้าได้ป่ะ ขั้น3เลยกูใช้ได้ขั้น3นะกูจะไม่ให้มือตีเสมอได้ เฮ้ยไม่ต้องเศร้าเพื่อนมึงไม่ได้ดูเอง ดูดิ 3แชมป์อ่ะชนะ3แชมป์ติดไหม โอ้โหระบำเพลิงพระยาไก่กู เฮ้ย ไม่ได้ ติด ไอแผนเดียวกันนะเพื่อนเฮ้ยเต็มหมดเลยวะ เฮ้ย เอ้ยกูยิงเอาตัวเนี้ยยิงเมื่อกี้ กดกดกดโอ้โหเฮียกดแย่งไม่ทัน สอนเทวะ ใช่ คมคมมันสอนไม่ใช่3เลยกู ไม่ประมาทไม่ประมาท
ไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องนี้
ไม่ประมาทไม่ประมาท มึงโดนกูไหม ไม่เข้าหรอก3กับ1อ่ะ โดนมาบรรลุ เฮ้ยเฮียทีพีจะหมดละชิบหายละ
แล้วมึงตายเลย
มึงแย่งบอลให้กูให้ได้ก่อน กดผิดอีกโอ้โห เดี๋ยวกวนจิกูแม็กแย่งแม็กเปิดโอ้โหหลบได้อีก โอ้ย
เราจะตายแน่
อัศริบาทฟาดพิภพมาอีกแล้ว
ๆปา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 
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จอเลยครับผม
โอ้ยเข้า
จอเลยครับผม
แล้วที่เสมอเฉยเลยครับ
จอจอครับ
อะไรครับเนี่ย
จอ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 
เฮ้ยมึงเมื่อกี้มึงล็อกโคตรดีอะแบบล็อกปุ๊บ ผ่านในวงกูด้วยเฮียเมื่อกี้ ไม่กดอะเพื่อนไม่กด
<laughs>
โอ้ยสเมลกะเจอสเมลกะหน่อยโกนจิมา โอ้ยลอยโกนจิเสียบลอย โกนจิเสียบโกนจิเลย มาสเมลกะได้เวลา ได้เวลาโกนจิกูโอ้โหหมดเวลาเสมอ3-3
เย็ด
อันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่มึงเล่นเสมอกูเพื่อน
เท่ เสมอ 3-3
บอกปิดคลิปดิปิดคลิป
ปิดที่ไงวะ
<laughs> ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับโอ้ยฝากติดตามช่องเลยก็ได้
ฝากติดตามช่องกายบาร์บี้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวจะขึ้นให้ตรงหน้าจอเนี่ยครับกายบาร์บี้เจอกันคลิปหน้าครับ
กายบาร์บี้